ทุกคนนี่โรงแรมทุกคนในลำปางทุกคนจะรู้ว่าที่อยู่ลำปางนะจ๊ะเขลางนครเมืองรถม้า เมืองไก่ขาวเมืองเซรามิกนะฮะชำนาญชาอะไรนะตำนานชามตาไก่นะฮะเราพักที่รีสอร์ทที่ลำปาง9ทุกคนเราเจอร้านเด็ดค่ะทุกคนจะทำไมเมื่อกี้ต้องถ่ายใหม่เพราะมือไปโดนคลิปนั้นก็เลยหลุดไปเลยทุกคนต้องถ่ายใหม่ดูซิเดินออกจากโรงแรมดีๆแล้วปรากฏว่า นะฮะเพราะมันมี2ช่องอ่ะทุกคนต้องทำความเข้าใจบางคนจะงงว่าทำไมคลิปสั้นบางคนบอกว่าคลิปยาวไม่เท่ากัน ก็อย่างที่บอกนะฮะมือไปโดนแล้วก็ถ่ายบางทีมันตัดไปเองอ้าวนี่มืดไปอีกแล้ว มันจับไปอีกแล้วเห็นไหมมันต้องอุปสรรคมันต้องมีบางทีเมมเต็มน่าทานมากเลยเรืองฤทธิ์โภชนาเนี่ยฮะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็นแยกนากวมทุกคนจ๋าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเดี๋ยวจะงงว่าอยู่ตรงไหนวะแยกนากวมก็คือลำปาง อยู่จากในเมืองจริงๆอ่ะเราเดินมาเมื่อวานบอกตรงๆไม่อายเลยเดินจากรถไฟมาเรื่อยๆ2 กิโลเองนะฮะก็จะเจอร้านนั่นร้านนี่น่าสนใจนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าบางทีอ่ะบางคนบอกว่าทำไมไม่ไปร้านนั้นร้านนี่อะไรเขาเคยไปกินอร่อยแต่อย่างที่บอกเขาไม่ได้ต้อนรับเราทุกร้านเพราะช่องของเรามีคนติดตามแค่ 3,000 กว่าคนบางคนก็แบบว่าต้องแสนคนล้านคนเราก็แอบน้อยใจแต่ไม่เป็นไรไงเพราะเราทำความดีอย่างน้อยๆบอกต่อสิ่งดีๆมันไม่ได้โอกาสง่ายๆถูกไหมฮะแล้วก็ไม่มีใครมาจ้างเราด้วยเราทำด้วยใจจริงๆฉะนั้นทุกคนที่มาติดตามช่องเนี้ยล้วนแต่เป็นติดตามช่องที่เป็นมงคลนะฝากบอกต่อด้วยไปกินที่ไหนจังหวัดไหนมีที่พักดีๆเราก็จะเอามาลงอย่างที่เนี่ยเรามาพักที่รีสอร์ทที่ลำปาง9อยู่ตรงนี้เองทุกคนปั่นจักรยานของรีสอร์ทมาบริการดีนอนเลิศมากเงียบสงบมีต้นก้ามปูมีความเป็นธรรมชาติแล้วทำให้เจอร้านเรืองฤทธิ์โภชนาทุกคน ทุกคนอย่างงงนะว่าทำไมมาลำปางไม่ไปถ่ายร้านนั้นพรุ่งนี้เรามีคาเฟ่ไปอีกหนึ่งในเมืองค่ะแถวตลาดกองต้าตรงนี้เป็นแยกนากวมทุกคนจำง่ายๆแยกนากวมก็จะมารีสอร์ทที่ลำปางแล้วก็ร้านเรืองฤทธิ์โภชนาหาของกินง่ายแล้วก็นั่งทำงานออนไลน์ไปไลฟ์สดไปที่โรงแรมได้เลยที่รีสอร์ทได้เลยแล้วก็มีคาเฟ่มีกาแฟให้ทานตอนเช้าด้วยทุกคนจ๋างั้นทุกคนอย่างงงนะว่าทำไมไม่ไปร้านในดวงใจของทุกคนที่เขาไปกินไปไม่ได้หรอกค่ะเราก็ต้องมีมารยาทนะฮะต้องขอเขาก่อนค่ะว่าเขาให้ถ่ายโปรโมทไหมเพราะบางร้านเขาไม่ได้อยากให้ถ่ายเพราะช่องของเราเป็นช่องเล็กไงฮะ งั้นเขาก็ต้อง ไม่ได้ต้อนรับแต่เราไม่ได้รังเกียจเขานะร้านเขาจะใหญ่จะเล็กขอให้เขาได้ เห็นคุณค่าว่าช่องเราเล็กๆไปถ่ายแล้วเนี่ยเขาจะโอเคไหมเพราะบางที่เนี่ยเขาไม่พร้อมไหมฮะร้านเขาอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้แบบว่าปังพอเขาแอบเขาอายอย่างง่ายๆบางร้านยังแบบว่ายังสร้างไม่เสร็จบางร้านเขาก็เสร็จแล้วใหญ่โตแต่เขาก็ไม่ต้อนรับเราก็มีฉะนั้นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆอย่าไปโกรธเขาค่ะทุกคน นะฮะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บทุกคนจ๋า อันนี้เป็นขาหมูนะเป็นขาหมู อันนี้เป็นข้าวมันไก่นะฮะข้าวมันไก่ นี่เป็นหมูกรอบนี่ อันนี้ข้าว chicken อันนี้ rice อันนี้ chicken rice กินกับสิ่งนี้ นะฮะทุกคน นะครับอุ้ยเลิศมากหน้าตาน่าทานมากทุกคนนี่ค่ะ ลำปางเนี่ยในใจนะถ้ามาลำปางจะนึกถึงน้ำตกแจ้ซ้อนที่มีบ่อน้ำร้อนด้วยทุกคน แต่มันต้องไปไกลตั้ง 60-70 กิโลทุกคนต้องมีรถส่วนตัวหรือไม่ก็ต้องเหมารถไปเป็นพันนะฮะทุกคนไปกลับเนี่ยเพราะว่าแพงเพราะมันไกลถูกไหมฮะแล้วก็ที่จะนึกถึงก็คือเขื่อนกิ่วลมนี่ทุกคนอยู่ในหัวใจอยู่แล้วเขื่อนกิ่วลมอยู่ลำปางอุทยานภูผาไทยวัดพม่าก็สวยวัดพระธาตุลำปางหลวงอะไรประมาณเนี้ยวัดเจดีย์ซาววัดดอยพระชานที่ขายถ่ายโฆษณาดีเจนซี่ที่ดังสวยมากทุกคนนี่ฮะบรรยากาศเรามาช่วงที่คนยังไม่เข้าร้านมากเพราะว่ายังเช้าอยู่ทุกคนจ๋า นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นช่วงเที่ยงเนี่ยคนจะเต็มเลยนะอย่าได้ถ่ายนะคนจะตกใจว่าเราถ่ายไปทำไม ก็บอกต่อสิ่งดีๆฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนวัดพระแก้วดอนเต้าก็น่าไปนะเคยประดิษฐานพระแก้วมรกตที่อยู่กรุงเทพตอนเนี้ยเป็นพระอารามหลวงสวยมากแล้วก็อันนี้จะเป็นวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะฮะทุกคนเนี่ยเราสามารถหาใน Google ได้เลยทุกคนจ้ะแต่ต้องไปแถวเวียงเหนือนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูรูปนะสวยมากแล้วตรงนั้นจะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะฮะศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะศาลเจ้าแม่สุชาดาพูดผิดใช่ไหม ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือสุชาดาทุกคนจ้ะนี่สวยมากทุกคนจ้ะ มีพระนอนด้วยทุกคน นะฮะ วัดพระแก้วดอนเต้านะฮะ ดังมากทุกคนครับแล้วก็วัดพระธาตุหัวกลับ ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงอันนั้นก็ดังมากทุกคน แต่ถ้าเกิดใครจะมาเสาร์อาทิตย์จะเจอตลาดกองต้าซึ่งเป็นตลาดที่สวยถนนคนเดินของเขาจะสวยนะฮะจะเป็นวัฒนธรรมแบบล้านนาจะเดินตลาดเขาสวยจริงๆทุกคนไม่ได้อวยนะ นี่ฮะ ตรงนั้นก็จะมีโรงแรมเหมือนกันนะฮักโฮสเทลอะฮะ โรงแรมฮักโฮสเทลของลำปางก็ไม่ไกลจากตลาดกองต้าทุกคนก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้พระนิรันตรายอะทุกคนนิรันตรายซึ่งเป็น1ใน4เท่านั้นที่อยู่ในจังหวัดในประเทศเราจะมี4จังหวัดที่มีพระนิโรธรันตรายเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะฮะชื่ออาจจะจำยากทุกคนก็ไปจากที่นี่ไม่ไกลค่ะทุกคนมากินดีกว่าเอาแต่เมาส์ค่ะ นี่ฮะทุกคน พระพุทธนิรโรคันตราจะมี4องค์เองนะในประเทศเราอะที่ลำปางภาคเหนือจะอยู่ที่ลำปางจังหวัดเดียวเท่านั้นนอกนั้นจะอยู่ที่ราชบุรีถ้าภาคใต้ก็จะอยู่ที่พัทลุงแล้วก็ถ้าเป็นที่สระบุรีก็จะเป็นของตะวันออกเห็นไหมจะมี4ทิศค่ะ จะไปเป็นพระพุทธรูปที่ป้องกันอันตรายฉะนั้นใครมาลำปางบางคนจะมัวแต่ไปเที่ยวธรรมชาติจะมัวแต่ไปวัดลืมไปว่าตรงศาลหลักเมืองไม่ไกลจากรีสอร์ทบ้านเลขที่9นะฮะทุกคนขับรถไปเข้าเมืองแล้วก็ไปที่ศาลหลักเมืองจะเจอพระนิรโรคันตรายเลยนะฮะเป็น1ใน4ของประเทศนะฮะเท่านั้นนะฮะที่จังหวัดลำปาง แต่ถ้าเป็นก็จะมีเหนือใต้ออกตกเท่านั้นทุกคนไม่มีอีสานนะฮะตะวันตกทิศตะวันตกจะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนี่ฮะจะมี4แบบเป็นพระพุทธรูปนิรโรคันตรายทุกคน แต่ของเราเนี่ยที่ลำปางจะอยู่ตรงแถวศาลหลักเมืองเลยทุกคน พัทลุงของภาคใต้ทิศใต้นะเป็นทิศนะฮะประจำทิศ4ทิศฮะทิศตะวันออกก็จะอยู่ที่วัดศาลาแดงจังหวัดสระบุรี นะคะ อันนี้ให้ความรู้กันก่อนรับประทานอาหารนะทุกคน ว้ายน่าทานมากเลยทุกคนครบครันมากเลยมีทั้งเป็นแบบเส้นนะฮะก๋วยจั๊บ ขาหมูข้าวมันไก่แล้วก็หมูกรอบโอ้ยเลิศมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศรถวิ่งสดๆเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับที่แน่ๆคือมาลำปางแล้วอย่าลืมนะฮะมาไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็ตรงนั้นจะมีร้านแกงใต้อร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปร้านแกงใต้ด้วยดีไหม นะฮะตรงแถวกองต้าทุกคนแล้วก็ไปชมศาลหลักเมืองพระพุทธนิรโลคันตรายด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพรุ่งนี้จะออกแต่เช้าจากโรงแรมฮะจากโรงแรมเนี่ยฮะรีสอร์ทที่ลำปาง9เนี่ยนะคะจะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนะฮะแต่มีตลาดเช้าเรายังไม่ไปเลยคนมัวแต่นั่งลบ memory ฮะจริงๆเมื่อเช้าตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านะ